เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับ มีตำหนิอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับของรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นแบรนด์ของ Discovery นะครับรุ่นนะครับ VTZ นะครับ 4-16x40 SF FFP นะครับตัวนี้จะเป็นเส้นเล็งแบบขยายตามซูมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับผมแต่เป็นสินค้ามีตำหนินะครับผม QC เบื้องต้นนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับไม่มีปัญหากับการใช้งานใดๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับตำหนิมีตรงไหนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมใครได้ไปนี่คุ้มมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับผม ก็ อยู่ใน ระหว่างการผลิตนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็จะรอประมาณอีก 3-4 เดือนนะครับ ถึงจะมีวางจำหน่ายอีกรอบนึงนะครับสำหรับรุ่นนะครับ VTZ นะครับ 4-16x40 SF FFP นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอ่ะนี่นะครับ ตัวนี้นะครับใส่ขาเตี้ยได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมหน้าเลนส์จะอยู่ที่ 40 มิลนะครับท่อจะเป็นท่อแบบ 30 มิลนะครับตัวนี้จะเป็นแบบปรับหลาข้างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับมีวงล้อปรับหลาแถมให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ การปรับนะครับผมแบบปรับนอกนะครับผมเวลาปรับก็ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นแล้วปรับได้เลยนะครับ ปรับเสร็จก็กดลงแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบปรับนอก set zero ได้นะครับ แล้วก็สำหรับกล้องตัวนี้ครับจะมีกำลังขยายนะครับ ผม 4-16 เท่านะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมด้านหลังก็สามารถปรับสายตาได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ผม โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ได้ผ่านการ QC มาแล้วนะครับ แต่ทางร้านได้ QC อีกรอบนึงนะครับ ไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมทางบริษัทได้ QC มาแล้วนะครับ แต่ทางร้านได้ QC อีกรอบนึงนะครับ ไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตำหนิกันนะครับ ว่าตรงไหนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม ใครได้ไปนะครับ ใครรับได้นี่คุ้มมากเลยนะครับ นี่นะครับตำหนิของเขานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม ข้อต่อตรงนี้นะครับ จะเข้าไม่สุดนะครับ ผมแต่ผมเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับทำการ QC เส้นเล็งแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วก็ QC ในส่วนของปรับหลาแล้วก็ปรับโฟกัสนะครับ ปรับซูมแล้วนะครับ ผม ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ไม่มีปัญหากับการใช้งานใด ๆ เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะแนบสนิทนะครับ พี่ๆนะครับนี่นะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ ผม เข้าไม่สุดนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แต่ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ผมมีตัวเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเส้นเล็งนะครับ ผมก็ปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ ปกติหมดนะครับ ผม กำลังขยายนะครับ 4-16 เท่านะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นเล็งแบบขยายตามนะครับ นี่นะครับ ก็ปกตินะครับนี่นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม นี่นะครับเส้นเล็งก็ลักษณะดังภาพนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ผม ก็ใครได้ไปคุ้มมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งราคาก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจากปกตินะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 3,500 บาทนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม แต่ว่ามันมีตำหนิตรงนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับอย่างที่เรียนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ผมก็จะขายถูกๆให้นะครับ ก็เอาไปแค่นะครับ 2,800 บาทรวมจัดส่งพอแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ใครที่แก้ไขได้นี่สบายเลยนะครับ นี่นะครับ นิดเดียวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของแถมกันบ้างนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีนะครับ ผมท่อลดแสงนะครับ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ ผมแถมให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นข้อมูลของกล้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ กล้องจะยาวอยู่ที่ 290 มิลนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 500 กรัมนะครับ ผม โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะแถมนะครับ วงล้อปรับหราให้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ ฝากระดกแบบ pop-up แถมให้หัวท้ายนะครับ ผมขาจับรางนะครับ 11 มิลแบบทรงสูงนะครับ แถมให้นะครับ พร้อมประแจ L นะครับ หรือท่านไหนที่ใช้แบบ 20 มิลก็บอกทางร้านได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของคู่มือนะครับ เอกสารการใช้งานนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ แถมให้นะครับ โอเคนะครับ ผม ก็จากปกติราคาจะอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ แต่มีตำหนินะครับ มีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ย้ำนะครับ มีตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ผมให้สิทธิ์คนโอนก่อนเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม โอเคนะครับ ผม ก็ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับ ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม วันนี้ก็รีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ